วิเคราะห์บอลกับเฮงบอลเต็งวันนี้ครับ ประจำวันพุธที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ วันนี้มีฟุตบอลลงเตะอยู่ก็พอสมควรนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับ วันนี้ก็ วันนี้เฮงคัดทั้งหมด สาม คู่เน้นๆเหมือนเดิมครับ มาฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับ คู่แรกที่เฮงเลือกมาวันนี้เป็นศึกฟุตบอลเช็คคัพครับ คู่ระหว่างสโลวัคโก้ครับ เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ต้า ปรากครับ เป็นรอบชิงชนะเลิศฟุตบอลเช็คครับนะครับ คู่ถัดมาครับ คู่ฟุตบอลสก็อตแลนด์แชมเปี้ยนชิพครับ คู่ระหว่างควีนส์ปาร์คเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของดันเฟิร์มลินครับ คู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ คู่เช็คครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงครับ และคู่ดึกสุดคู่สุดท้ายของเฮงวันนี้ครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศครับ คู่ระหว่างราชันชุดขาวเรอัล มาดริดครับ ที่เพิ่ง ไปถล่มแมนฯ ซิตี้มาครับ เมื่อนัดที่แล้วครับก็ นัดนี้ครับก็มาเล่นในรังของเรอัล มาดริดครับ ก็คิกออฟเวลาตีสองตรงนะครับ ส่วนรายละเอียดแต่ละคู่จะเป็นยังไงเชิญไปรับชม และรับฟังกันต่อได้เลยครับ วิเคราะห์บอลคู่แรกของเฮงวันนี้ครับ ในศึกเช็คคัพรอบชิงชนะเลิศนะครับ คู่ระหว่างสโลวัคโก้ครับ เปิดรังต้อนรับการมาเยือนของสปาร์ต้า ปรากครับ คู่นี้คิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงครับ แฮนดิแคปตอนนี้ครับ เปิดมาให้ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างสปาร์ต้า ปรากครับ ต่ออยู่ปอปอนะครับ แล้วก็มีโอกาสไหลลงมาเสมอแล้วครับ ก็มาดูในส่วนของตารางคะแนนในฟุตบอลถ้วยนะครับ ก็ <coughs> ทางฝั่งสโลวักครับ ก็แข่งเกมเยือนมาหนึ่งนัดครับ ก็ แพ้หนึ่งนัดครับ ได้หนึ่งประตูเสียสามประตูครับ ส่วนสปาร์ต้า ปรากครับ ก็เกมเหย้าหนึ่งนัดครับ ก็ ชนะหนึ่งนัดครับ ได้สามประตูเสียหนึ่งประตูนะครับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกันครับของคู่นี้ครับ ห้านัดหลังสุดที่เคยพบกันมาก็ ทางฝั่งสโลวัคโก้ครับ ก็เอาชนะสปาร์ต้า ปรากมาได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ก็ไม่เสมอกันเลยครับ คู่นี้มีสกอร์ตลอด แล้วก็ ทางฝั่งสปาร์ต้า ปรากครับ เก็บชัยจากสโลวัคโก้มาได้ทั้งหมดสี่นัดครับ ก็อัตราชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชนะราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ เริ่มกันที่เจ้าถิ่นสโลวัคโก้ก่อนเลยครับ สโลวัคโก้ ห้า นัดหลังสุดครับ ชนะ สาม ไม่เสมอใครเลยแพ้ สอง นัดครับ อัตราชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนสปาร์ต้า ปรากครับ ห้า นัดหลังสุดของพวกเขาในทุกรายการครับ ฟอร์มดูดีดูเยี่ยมเลยครับ ชนะ สี่ นัด ไม่เสมอใครเลย แล้วก็แพ้แค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นนะครับ นัดที่แพ้ก็แพ้ต่อ ซิกมาโอลูโมสครับ ในศึก เช็คดิวิชั่นหนึ่งนี่แหละครับ นัดนั้นไปเยือนครับ ก็พ่ายมา สอง ประตูต่อศูนย์นะครับ ก็อัตราชนะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะราคา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเกมสูงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปรียบเทียบบอลห้านัดหลังสุดของคู่นี้ครับสโลวัคโก้ครับได้แปดเสียเจ็ดผลต่างประตูอยู่ที่หนึ่งลูกครับส่วนสปาร์ต้า ปรากครับได้สิบเอ็ดเสียห้าผลต่างประตูอยู่ที่หกลูกครับ ในส่วนของราคาเอเชียนแคปราคาเอเชียนแคปคู่นี้ไม่มี ราคาย้อนหลังเลยนะครับว่าจะเป็นยังไงครับก็มาดูในส่วนตัวผู้เล่นครับ ตัวผู้เล่นวันนี้ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บและหยุดแข่งแต่อย่างใดนะครับสำหรับสโลวัคโก้วันนี้ครับคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับ ก็กองหน้าควงคู่ลาตะข่ายวันนี้จะเป็นวัคคราฟจูเรกาครับควงคู่ลาตะข่ายกับเรจิโนซิซิเลียนะครับ ก็ทางฝั่งเจ้าถิ่นสโลวัคโก้ครับตอนนี้ก็ต้องการเก็บชัยให้ได้ครับเพราะว่านั่นนี้เป็นฟุตบอลเช็คครับก็น่าจะเต็มที่ครับส่วนทั้งฝั่งสปาร์ต้า ปรากวันนี้ครับก็จะมาในระบบ สี่ สี่ สอง เช่นเดียวกันนะครับ ก็กองหน้าควงคู่ลาตะข่ายวันนี้จะเป็นโทมัส คาคาลาครับส่วนอีกคนหนึ่งจะเป็นจาคุบเพเชกนะครับ ก็ในส่วนของคู่นี้ครับเฮงก็มองว่าคาดว่าสโลวัคโก้ครับ ก็คาดว่าน่าจะยันเสมอสปาร์ต้า ปรากได้นะครับแล้วก็ไป เตะจุดโทษชิงแชมป์กันนะครับก็ในศึกเช็คครับวันนี้ครับ คู่แรกของเฮงวันนี้ครับเฮงมองไปที่สโลวัคโก้ครับคาดว่าไม่แพ้ในเวลาครับ ก็น่าจะต่อเวลาแล้วก็เตะจุดโทษชิงชนะเลิศเช็คครับกันนะครับคู่แรกเฮงวิเคราะห์ไปที่สโลวัคโก้ครับวิเคราะห์บอลคู่ที่สองของเฮงวันนี้ครับในศึกสก็อตแลนด์แชมเปี้ยนชิพครับคู่ระหว่างควีนส์ ปาร์คครับเปิดรังต้อนรับการมาเยือนของดันเฟิร์มลินครับคู่นี้คิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีครับแฮนดิแคปตอนนี้เปิดมาให้ทางฝั่ง ผู้มาเยือนอย่างดันเฟิร์มลินครับต่ออยู่ปอปอนะครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนคู่นี้กันก่อนเลยนะครับ ก็ควีนส์ ปาร์คครับอยู่อันดับสี่ของตารางครับก็มีอยู่ห้าสิบเอ็ดแต้มเกมเหย้าของพวกเขาสิบแปดนัดครับชนะแปดเสมอแปดแพ้สองครับ ได้ยี่สิบเก้าประตูเสียสิบห้าประตูนะครับ อัตราชนะในรังของตัวเองอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เล่นในรังเก่งเป็นอันดับสามของลีกนะครับ ส่วนดันเฟิร์มลินครับตอนนี้อยู่อันดับเก้าของตารางมีอยู่สามสิบห้าแต้มครับ เกมเยือนของพวกเขาสิบแปดนัดครับชนะสองเสมอหกแพ้สิบครับได้สิบสี่เสียยี่สิบเก้า อัตราชนะนอกบ้านอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็เล่นนอกบ้านเก่งเป็นอันดับสิบของลีกครับคู่นี้เคยพบกันมาแค่สองนัดเท่านั้นนะครับก็ เป็นทางฝั่งของดันเฟิร์มลินครับที่เก็บชัยไปได้ทั้งสองนัดนะครับวันนี้ราคาเปิดมาแปลกครับก็ ดันเฟิร์มลินต่ออยู่ปอปอเลยนะครับ มาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับ ทั้งฝั่งควีนส์ ปาร์คครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับ อัตราชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชนะราคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างดันเฟิร์มลีนครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะสองครับไม่เสมอใครเลยแล้วก็แพ้สามนัดครับ อัตราชนะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชนะราคา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเกมสูงอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปรียบเทียบผลบอลห้านัดหลังสุดของคู่นี้ครับ ควีนส์ปาร์คได้หกเอ่อได้ห้าครับเสียหกผลต่างประตูลบหนึ่งครับส่วนดันเฟิร์มลีนเช่นเดียวกันครับได้ห้าเสียหกผลต่างประตูลบหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของราคาเอเชียนแฮนดิแคปคู่นี้ยังไม่มีนะครับก็มาดูในส่วนตัวผู้เล่นตัวผู้เล่นก็ยังไม่มานะครับ ก็มาวิเคราะห์ด้านล่างกันต่อเลยนะครับสั้นฟัง เกมเย่าของ เจ้าถิ่นนะครับก็ได้ประตูทั้งหมดห้าสิบเอ็ดประตูครับทางฝั่งผู้มาเยือนได้สามสิบหกประตูครับเสีย เสียประตูทั้งหมดสามสิบหกประตูนะครับสำหรับเจ้าถิ่นแล้วก็ฝั่งผู้มาเยือนเสียประตูทั้งหมดห้าสิบสามประตูนะครับก็ในส่วนของสถิติตรงนี้ก็เป็น ส่วนที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ก็สำหรับคู่นี้ครับเฮงยังมองว่าเจ้าถิ่นควีนส์ปาร์คครับพวกเขา ไม่น่าแพ้ดันเฟิร์มลินในนัดนี้ครับน่าจะยันเสมอได้หรือว่ามีดีอาจจะพลิกล็อกเอาชนะดันเฟิร์มลินในรังของตัวเองไปได้นะครับคู่ที่สองของเฮงวันนี้ในศึกสก็อตแลนด์แชมเปี้ยนชิพครับเฮงวิเคราะห์ไปที่ ควีนส์ปาร์คครับคาดว่าไม่แพ้และมีโอกาสจะชนะดันเฟิร์มลินได้ด้วยครับ วิเคราะห์บอลคู่ที่สามคู่สุดท้ายท้ายสุดของเฮงวันนี้ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างเรอัล มาดริดครับเปิดซานติโกเบอร์นาบิวครับต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับคิกออฟเวลาตีสองตรงนะครับ แฮนดิแคปตอนนี้ครับเปิดมาให้ทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างแมนซิตี้ครับต่ออยู่ปอปอนะครับ มาดูในส่วนของฟอร์มในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ เรอัล มาดริดครับเล่นในรังสิบเจ็ดนัดครับชนะสิบสองเสมอสี่แพ้หนึ่งครับได้สามสิบแปดเสียสิบสามครับ อัตราชนะในรังอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสูงเลยครับก็เป็นอันดับหนึ่งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเกมเยือนของพวกเขาในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสิบเจ็ดนัดชนะสิบสามเสมอสาม แพ้หนึ่งครับได้สามสิบสี่เสียแปดครับอัตราชนะ นอกบ้านอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็เล่นนอกบ้านเก่งเป็นอันดับหนึ่งของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของคู่นี้ครับเคยพบกันมาเก้านัดครับแต่เฮงจะขอวิเคราะห์ห้านัดครับก็ ห้านัดหลังสุดครับก็ทางฝั่งเรอัล มาดริดครับเกตสามารถเก็บชัยจากแมนซิตี้ไปได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น ที่เหลือก็ปราชัยต่อแมนซิตี้ไปสี่นัดเลยครับอัตราชนะอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชนะราคา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับคือไม่ชนะราคาเลยนะครับก็อัตราเกมสูงอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ นัดล่าสุดก็ไปเยือนแมนซิตี้ครับถึงรังแมนซิตี้ครับก็โดนแมนซิตี้เฉือนเอาชนะมาสี่ประตูต่อสามนะครับ มาดูนัดนี้ครับว่าจะเป็นยังไงครับ มาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของทั้งคู่ครับเริ่มกันที่เจ้าถิ่นราชันชุดขาวเรอัล มาดริดกันก่อนเลยนะครับ ห้านัดหลังสุดของพวกเขาครับชนะสามไม่เสมอใครเลยแล้วก็แพ้สองนัดนะครับอัตราชนะอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชนะราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเกมสูง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคือยิงเยอะทุกนัดเลยครับสำหรับห้านัดหลังสุดของเรอัล มาดริดครับ ส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่างแมนซิตี้ครับห้านัดหลังสุดของพวกเขาชนะสี่ครับ ไม่เสมอใครเลยแล้วก็ สะดุดแพ้หนึ่งนัดครับก็แพ้ต่อลิเวอร์พูลครับในฟุตบอล เอฟ เอ ครับครับก็นัดนั้นก็ลิเวอร์พูลมาเยือนแมนซิตี้ครับก็เฉือนเอาชนะแมนซิตี้มาได้ สามประตูต่อสองครับครึ่งแรกนำก่อนด้วย สามศูนย์ ครับ ก็อัตราชนะของแมนซิตี้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับชนะราคา หกสิบเปอร์เซ็นต์ และอัตราเกมสูงอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปรียบเทียบผลบอลห้านัดหลังสุดของคู่นี้ครับ มาดริดราชันชุดขาวครับได้สิบสี่เสียสิบผลต่างประตูอยู่ที่สี่ลูกครับส่วนแมนซิตี้ครับได้สิบแปดเสียเจ็ด ผลต่างประตูอยู่ที่สิบเอ็ดลูกนะครับ มาดูในส่วนของราคาเอเชียนแคปคู่นี้ครับ ราคาเปิดมาครึ่งลูกแบบนี้มาดริดกินราคาสี่นัดเสียหนึ่งนัดเท่านั้นครับส่วน แมนซิตี้ครับกินราคาสองนัดเสียสามนัดครับสูงต่ำคู่นี้เปิดมาที่สองลูกครึ่งครบสามครับ มาดริดสูงอยู่สองนัดจากห้านัดหลังสุดครับส่วนแมนซิตี้ครับสูงสามนัดจากห้านัดหลังสุดครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นวันนี้ครับ ตัวผู้เล่นวันนี้ครับทางฝั่งเรอัล มาดริดน่าจะไม่มีเดวิดอาราบาครับกองหลังตัวเก่งของพวกเขาที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นะครับแล้วก็ เอเดนฮาซาครับก็ยังจะไม่ได้ลงสนามในนัดนี้นะครับ แล้วก็แกเรตเบลครับโปรกอล์ฟของเราก็ไม่ได้ลงในนัดนี้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนทางฝั่งแมนซิตี้ครับจะไม่มีไคลวอลเกอร์ครับ และก็จอห์นสโตนครับกองหลังตัวเก่งของพวกเขาครับแต่ก็ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใดครับ ในส่วนของตัวผู้เล่นวันนี้ครับทางฝั่งเรอัล มาดริดก็น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับก็น่าจะเปิดเกมรุกใส่ แมนซิตี้เต็มที่ครับเพราะว่าหวังจะเก็บชัยในนัดนี้ให้ได้เพื่อจะไป ชิงครับไปชิงชนะเลิศครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็สามประสานแนวรุกวันนี้ครับจะมี อาเซนโซครับแล้วก็ดิอาสครับแล้วก็ โรดิโก้โกยนะครับกองกลางก็เป็นลูก้าโมดิชครับเดเนียล เซบายอสครับเฟอร์นันเดสครับแล้วก็กามาวินก้านะครับกองหลังก็เป็นมาเซโลครับ เป็นเฮนริกครับเป็นเครซุสบาเซโยแล้วก็ลูคัสบาสเกรสนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นดิโบกุตัวนะครับ ส่วนทางฝั่งแมนซิตี้วันนี้ครับก็น่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับก็น่าจะเปิดเกมแลกกันเต็มที่ครับนัดนี้น่าจะสกอร์สูงอีกเช่นเคยครับ สามประสานแนวรุกของ แมนซิตี้ครับก็จะเป็นฟิลโฟเดนครับ เป็นกาเบรียลเจซุสครับแล้วก็แจ็คกิริชครับ ราฮิมสเตอร์ลินก็เป็น หน้าต่ำครับวันนี้เล่นหน้าต่ำนะครับ ก่อนในส่วนของคู่นี้ครับเฮงยังมองว่าเรอัล มาดริดครับพวกเขาได้เปรียบจากการเล่นในรังในซานติโกเบอร์นาบิวก็แพ้ยากอยู่พอสมควรนะครับก็ นัดนี้ครับก็น่าจะยันเสมอแมนซิตี้ได้หรือว่ามีดีอาจจะพลิกล็อก เอาชนะแมนซิตี้ได้นะครับก็ถ้าชนะแมนซิตี้ได้หนึ่งประตูครับ หนึ่งศูนย์ หรือว่า สองศูนย์ หรือว่า สองหนึ่ง ก็เข้ารอบแล้วครับเพราะว่า head to head ดีกว่านะครับ ในส่วนของคู่ที่สามของเฮงวันนี้เฮงวิเคราะห์ไปที่เจ้าถิ่น เรอัล มาดริดครับ สรุปทรรศนะของเฮงวันนี้ครับประจำวันพุธที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคู่แรกในศึกฟุตบอลเช็คคัพครับคู่ระหว่างสโลวัคโก้พบกับสปาร์ต้า ปราก รอบชิงชนะเลิศคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรงครับเฮงวิเคราะห์ไปที่เจ้าถิ่นสโลวัคโก้ครับคาดว่าไม่น่าแพ้ในเวลาครับคาดว่าจะ น่าจะยันเสมอได้แล้วก็ไปยิงจุดโทษ ชิงชนะเลิศกันนะครับ คู่ถัดมาครับในศึกฟุตบอลสก็อตแลนด์แชมเปี้ยนชิพครับคู่ระหว่างควีนส์ปาร์คพบกับดันเฟิร์มลินครับคิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า เฮงวิเคราะห์ไปที่เจ้าถิ่นควีนส์ปาร์คครับคาดว่า น่าจะยันเสมอดันเฟิร์มลินได้หรือว่ามีดีพอที่จะเอาชนะดันเฟิร์มลินในรังได้ครับวิเคราะห์ไปที่ควีนส์ปาร์คครับและคู่สุดท้ายครับในศึก ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศครับคู่ระหว่างเรอัล มาดริดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้คิกออฟเวลาตีสองตรงครับเฮงวิเคราะห์ไปที่ เจ้าถิ่นเรอัล มาดริดครับเพราะว่า ได้เปรียบจากการเล่นในรังซานติโกเบอร์นาบิวด้วยครับจากเสียงเชียร์แฟนบอลก็มีผลนะครับก็ คิดว่าเรอัล มาดริดนัดนี้ไม่น่าแพ้ คารังต่อแมนซิตี้ครับคาดว่าน่าจะยันเสมอหรือว่า มีดีพอจะเอาชนะแมนซิตี้ไปได้นะครับวิเคราะห์ไปที่เรอัล มาดริดครับ ในส่วนของวันนี้ครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนักลงทุนทุกท่านโชคดีครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เฮงๆรวยๆทุกท่านสวัสดีครับ